Okay. Okay. Yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมมาเดินตลาดดวงดารานะครับ บางบอนสามนะครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับมีผมจะพาไปดูร้านอยู่ร้านหนึ่งนะครับ คนต่อคิวเลยนะครับผม ร้านหมูจุ่มเจ๊แดงนะครับ พิกัดตลาดดวงดาราบางบอนสามเยื้องๆกับโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษานะครับ ท่านผู้ชมไปดูกันเลยกำลังจัดร้านเลยนะครับ ร้านนี้ครับ ครับผมผู้ชมผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับผม พิกัดตลาดดวงดารานะครับ เปิดบ่ายสองถึงสองทุ่มนะครับ ทุกวันนะครับ แวะมาอุดหนุนพี่แกได้เลยนะครับ ผมหมูจุ่มเจ๊แดงนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ พอเริ่มจัดร้านเสร็จนะครับ มีลูกค้ามาเลยนะครับ มาต่อคิวเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ดูเลยครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับ ผมคนเยอะมากๆเลยนะครับ ร้านนี้ครับขายดีมากครับ ขายไม่ทันเลยครับร้านนี้ร้านนี้ขายดีมากเลยครับท่านผู้ชม ดูลูกค้านะครับ ไม่รู้ว่ามือใครเป็นมือใครนะครับ พิกัดตลาดดวงดารานะครับ ผมบางบอนสามมีโอกาสก็แวะมาลองได้นะครับผม หมูจุ่มนะครับโอ้โห ดูลูกค้าครับ ขายดีมาก เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่เนี่ย เปิด เปิดบ่ายสองถึงสามทุ่ม สองทุ่มนะครับ พิกัดตลาดดวงดาราบางบอนสามนะครับ ท่านผู้ชมมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาอุดหนุนพี่แกได้เลยนะครับ ร้านเจ๊แดงหมูจุ่มนะครับผม โอ้โห ไม่มีเวลาเลยนะครับ ใส่ถุงไม่ทัน โอ้โห ดูนะครับ โอ้ ดูคนต่อคิวนะครับร้านหมูจุ่มร้านนี้ขายดีมากๆ
สวัสดีครับ ร้านเจ๊แดงหมูจุ่มหมูกระทะนะ ตลาดดวงดาราแวะมาได้เลยนะครับ อร่อยมากถูกด้วย
ครับท่านผู้ชมครับคลิปต่อไปนะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเมนูอะไรไปชิมอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ